ถือโอกาสสวัสดีตอนเช้ากันเลยนะครับ วันนี้ เอฟ ซี ทุกๆท่านและก็ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้นะครับเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับ มีข่าวดีข่าวด่วนข่าวล่าสุดที่ลูกค้าถามหานะครับ นั่นก็คือการเปิดตัวเจ้าคันใหม่นั่นเอง มีรถมาลงพอดี เดี๋ยวเราไปแอบดูก่อนเพื่อนเลย เกจวัดใหม่นะครับสไตล์สปอร์ตเนาะแล้วก็หน้าจอเว้ยนี่ เน้นสีดำแดงด้วยเว้ยภายใน อ่ะเดี๋ยวเราขยับรถกันนิดหนึ่ง นี่นะครับเขาจะเน้นสีดำแดงรุ่นนี้ เดี๋ยวเราถอยก่อนนะ เตรียมขยับรถกันก่อนแป๊บหนึ่ง อีกแล้วครับผมสำหรับการซีลล้อมาแบบนี้เออแต่เนี้ยออกง่าย เรามาดูกันซิโอ้โห แม็กซ์ไลน์ไหม ตัวนี้เขาเรียก Gloss Black มันก็เป็นดำเงาอะไรทุกคน นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้และบอกเลยว่ามันเป็นรถที่มีกระแสกำลังร้อนแรงมากๆเนาะอ่าก่อนที่เขาจะเปิดตัวนะครับก็มีคำว่าทะลุเวิร์ดทะลุเวิร์ดเออมันเป็นอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เรามาดูคันนี้กันก่อนคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว X Series Speed ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับได้หน้าใหม่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดอื่นๆนะเราก็มาเดินดูรอบๆคันก่อนดีกว่าเนาะก็ช่วยกันสังเกตว่ามีตรงไหนที่เปลี่ยนใหม่กันบ้างนะครับโอ้โหกระจังหน้านี่สเกิร์ตเนี่ยสวยเลยแหละกระจังหน้าก็สวยฝากระโปรงใหม่นะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนโดนชนด้านข้างไม่ได้โดนชนนะครับมันเป็นการออกแบบของเขารุ่นนี้นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับก็มีให้เลือกอยู่สองสีนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือสีดำกับสีขาวนั่นเองตัดสีเทาแรมโบออกไปโหใจร้ายมากๆเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของสีเทานี้ตัดออกทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวไปสืบมาให้รอแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่ามันขายไม่ดีไม่ได้นะปีที่แล้วมันเปิดตัวมาสีดำมาขายไม่ได้สีเทามาขายดีนี่ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับ ดีไซน์ไฟท้ายใหม่นะครับแล้วก็ชุดสเกิร์ตใหม่โอ้โหมันทะลุเบิร์ดจริงๆเลยเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดส่วนอื่นกันสำหรับเจ้าตัว X Series Speed สี่ ประตูคันนี้นะครับราคา แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทที่ได้มาใหม่เลยก็จะเป็นเจ้าตัวสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับจะเป็นสีแดงตัดกับสีขาวนั่นเองตัวนี้สีขาวที่เห็นมันจะเป็นสีของตัวรถนะครับแต่ถ้าเป็นสีดำมันก็จะเป็นสีดำด้วยส่วนด้านข้างก็จะเป็นสีเทานั่นเองนี่เป็นแบบนี้เลยอันดับแรกกระจังหน้าได้มาใหม่นะครับแล้วก็ไฟหน้าของมันเนี่ยโหเป็นไฟหน้าของปี สองพั พันยี่สิบสี่ เออ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไง มันมีความโฉบเฉี่ยวลงตัวมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟ daylight ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แถมไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถปรับระดับได้ด้วยตามสไตล์แหละ เจ้าตัว X Series นะครับ มันไม่ยอมน้อยหน้าใครอยู่แล้ว ถึงฉันมาทีหลังนะ แต่ว่าการดีไซน์ของฉันเนี่ยต้องมีความโดดเด่นมากกว่ากระจังหน้าของพวกแกธรรมดา แต่ของฉันนี่ดำแดงเว้ย มันให้อารมณ์ที่สปอร์ต มาพร้อมกับตัวตะแกรงรังผึ้งใหม่นะครับ มันจึงทำให้คันนี้มีความสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้น หลายๆอย่างนะครับที่อ่าหลายๆ หลายๆท่านรอคอยนะครับ ก็คือเจ้าตัวชุดสเกิร์ตของเขานั่นเอง เป็นชุดสเกิร์ตแท้จากโรงงานนะครับ ก็จะมีการเคลือบ Kevlar มาให้ด้านบนตรงนี้ ส่วนด้านล่างชายสเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะมีในส่วนของตัวแผงรังผึ้งใหม่ด้านหน้านะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาเป็นสเกิร์ตแบบมิอุระดีไซน์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวสูงอ่ะใช่ นี่จะเป็นแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกยังมีมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนในหน้าตาของเขา เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างของเขานะครับ เจ้าตัวล้อแม็กซ์เนี่ยก็จะเป็นแม็กซ์สีดำเงานะครับ หรือว่าตัว Gloss Black นั่นเองจะเป็นแบบนี้ แม็กของเขานะครับก็จะมีลักษณะที่ตัวก้านแม็กโน้มไปด้านหน้านะครับ แสดงถึงความเจริญก้าวหน้านั่นเอง เกี่ยวกันไหม ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับ เบอร์ยางสองอ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยางเบอร์ยางนะครับจะเป็น สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ตรงนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ขออนุญาตใช้มุมกว้างนิดนึงนะครับ การสะเทือนรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น coil spring นั่นเอง มีเหล็กกันโคลงให้นะครับ แล้วก็ยาง Bridgestone บอกเลยว่าเซ็ตค่าความนุ่มนะครับ มาเฉพาะ Isuzu ของเราเป็นเฉพาะเลย แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของตัว X นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง กระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟเลี้ยวได้ด้วยนะ ตัวด้านข้างจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เวลาพับก็คือพับได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้รีโมทแบบนี้ แล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตของเขานะ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ชุดสเกิร์ตของมันเนี่ยบอกเลยนะครับ เป็นชุด built-in จากโรงงานทั้งหมด แล้วก็เป็นชุดแท้นะครับ ตัวนี้มีความสวยงาม แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆเลย ตรงนี้นะครับ หลายๆท่านบอกว่ามันมีช่องเว้าไว้ทำไม มันก็ดีกว่าดูเรียบๆแหละ เออ มันให้เว้านิดนึงเพื่อ เตะตา เตะตา นี่ หลายๆท่าน เฮ้ย ทำไมเหมือนโดนชนด้านข้างวะ ไม่เป็นไรชนก็เดี๋ยวเรียกประกันเนาะ <laughs> นี่ แล้วก็ตรงอื่นนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ กระบะขึ้นรูปชิ้นเดียว นี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นแม็ก อาจะเป็นแหนบนะครับ แต่ว่าตัวแม็กตัวอะไรเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลย เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู นี่ ช่วงล่างของเขานะครับแหนบตัวสี่ประตูเตี้ยจะมีทั้งหมดอยู่สามแผ่นด้วยกัน แล้วก็การวางตำแหน่งนะครับ จะวางไว้ใต้เพลาจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ทำให้เจ้าตัว X Series Speed คันนี้มันดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็มันก็ยึดเกาะถนนแล้วก็ทรงตัวได้ดีอีกด้วย ส่วนด้านท้ายนี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูด้านท้ายของเขานะครับก็จะเป็นไฟท้ายสามชั้นใหม่นี่แล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตเนี่ยก็เป็นชุดสเกิร์ตใหม่เช่นเดียวกันเอาเดี๋ยวดูนะครับอู้พี่ต่ายชอบมากๆมันดูล้ำมากๆเลยนี่ เราก็จะมีตะแกรงรังผึ้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่มันไม่ใช่ผึ้งแท้มันเป็นผึ้งหลอกนะครับเพราะมันไม่มีรู สติกเกอร์ใหม่นะครับตรงฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีเทาตัดกับสีแดงนะครับแล้วก็จะมีสีของตัวรถอยู่ตรงกลางนั่นเองกล้องมองหลังขนาดแปดนิ้วเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนิดหนึ่งนี่ท้ายเขาเต็มๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย หลังจากที่เรานะครับชมภายนอกตัวรถกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างว่าเขามีความสวยงามและก็แตกต่างจากตัวอื่น มากเช่นไรนะครับหลายๆท่านถามมาว่าเฮ้ยพี่ต่ายไอ้ตัวเนี้ย มันใช้ รุ่นไหนมาทำเอาจริงๆแล้วนะครับตัวนี้ก็เอาเป็นตัวเกรด L มาทำนะ อันนี้ก็แจ้งแบบตรงไปตรงมาเลย แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับสีขาวไซบีเรียน เป็นไงชอบไหม โอ้โหเดี๋ยวมันดูหล่อจริงๆอะเนาะ อ่ะบอกเลยว่าโฉม สองพันยี่สิบสาม ก็ดี สองพันยี่สิบสี่ ก็หลายนะตัวไหนก็ดีหมดแหละถ้าเป็น X Series อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับคันที่เราเห็นเป็นเจ้าตัว X Series Speed สี่ ประตูแผงด้านข้างประตูของมันเนี่ยก็จะมีสีดำตัดกับสีแดงตรงนี้นะครับมันเป็นดำ piano black นะครับทุกคนเป็นดำเงาแต่ว่าถ้าตัว L นะครับมันจะเป็นตัวดำด้านแต่ว่า X Series เขาจะได้ดำเงาไปนะครับตะขอด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำแดงนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารอันดับแรกเลยบอกเลยที่เห็นเนี่ยว้าวมากเพราะมันกว้างมากนะครับแต่พอเราก้าวพ้นธรณีประตูของมันเข้าไปภายในห้องโดยสารเราจะพบเลยโอ้โหเฮ้ยมีอุระดีไซน์เบาะผ้าสปอร์ตลายใหม่นะครับนี่เป็นผ้าแบบพรีเมียมด้วย แล้วก็ตัวเบาะของเขานะครับที่พนักพิงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำกับตัดสีแดงแล้วก็ตัวหมอนรองศีรษะนะครับดำตัดแดงเช่นเดียวกันแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงหมอนรองศีรษะมีมาให้ทั้งสามตำแหน่งนะครับทุกๆท่านโอ้บอกเลยว่ามันเน้นความสปอร์ตความลงตัวจริงๆสำหรับเจ้าตัว X Series ผ้าบุหลังคารุ่นนี้จะเป็นในโทนสีดำตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับ X Series เขาจะเน้นสีดำแดงแล้วก็เช่นเคยนะครับที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้แต่ว่าไม่มีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับที่แขวนสัมภาระด้านหลังมีมาให้เช่นเดิมตัวมือจับนะครับตรงนี้จะมีให้สามท่านนะครับยกเว้นผู้ขับขี่ไม่มีให้นะครับเออไม่ต้องไปเถียงกันนะว่ามันหายไปไหนผู้ขับขี่ก็โหนพวงมาลัยเอานะประมาณนั้นแหละอ่ะตัดมาที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ บุนุ่มแผงด้านข้างประตูมีมาให้นะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ piano black แล้วก็ตัวช่องใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับมากถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรมีมาให้ลำโพงไซส์เบิ่มๆนะครับสูงสุดถึงหกตัวเลยทีเดียวนี่ตัดมาที่เบาะโอ้โห โอ้ยมันแดงสดแดงแจ๊ดแดงได้เจ็บแป๊บจริงๆเลยนะครับก็เป็นเบาะนั่งทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็เขาจะมีการฝังเจ้าตัว X Series ไว้ตรงที่พักด้านหลังนั่นเองปกติมันจะอยู่หมอนรองศีรษะมันย้ายตำแหน่งมานะครับบอกแล้วว่ามิอุระดีไซน์เนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวจริงๆดูเบาะของเขานะครับ ด้วยความที่เขาเอาตัวเกรด L มาทำนะครับเบาะก็ยังไม่สามารถปรับสูงต่ำได้แต่ไม่เป็นไรนะครับด้วยปีกขนาดใหญ่ของมันก็พร้อมที่จะพาเรากระพือบินไปพร้อมๆกัน <laughs> ไม่ใช่เวลาหลังหลังเรานั่งใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะกระชับกับด้านหลังพอดีนู่นชอบนะเบาะชอบโอ้ เยี่ยมไปเลยนะครับ ตัวแผงแอร์นะครับตัวนี้ เนื้อแผงแอร์คิ้วของเขาเนี่ย <laughs> เรียกคิ้ว <laughs> เป็นแดงแดงสดแดงเงามากเลยนะครับช่องแอร์เนี่ยก็จะครอบด้วยสีดำ piano black นะแล้วก็บริเวณคอนโซลออกแบบให้มีความสปอร์ตแล้วก็มีความล้ำสมัยนี่พวงมาลัยแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับเป็นยูริเทนนะครับด้านล่างจะเป็นดำ piano black ควบคุม การทำงานของชุดเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยนะแล้วก็ตัวมาตรวัดเนี่ยออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้นเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับแล้วก็ตัวระบบความบันเทิงนี่มาพร้อมกับจอใหม่ขนาด แปด นิ้วรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับนี่ก็จะเป็นสีดำ piano black ตัดกับสีแดงเงานะครับหน้าจอก็จะเน้นเป็นดำแดงเออ แอร์นะครับก็ออกแบบให้มีการใช้งานง่ายเหมือนตัว L นั่นแหละส่วนตัวเกียร์นะครับนี่ก็จะเน้นเป็นสีดำแดงอีกเช่นเดียวกัน ฐานเกียร์นะครับก็จะเป็นสีแดงแดงเงานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไวนิลเดินด้วยด้ายสีแดงกระปุกเกียร์นะครับก็จะเป็นยูริเทนรุ่นนี้ยังไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์หลายๆท่านสงสัยว่าเอ้ยเครื่องยนต์มันยังเป็นตัวไหนเครื่องนี้ตัวนี้ยังไม่มีเครื่องยนต์หนึ่งจุดเอ้ยยังไม่มีเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ให้เลือกนะครับยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อีกยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อีกเช่นเคยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรแล้วก็พลาดไม่ได้แหละว่าเฮ้ยดูสีขาวแล้วไหนๆก็เห็นสีดำฝั่งนู้นแล้วอยากดูสีดำป่ะ เอฟ ซี สีดำไปดูสีดำกัน